สวัสดีครับพี่ไม่ทราบว่าที่นี่มันที่ไหนครับพี่
อ๋อที่นี่เหรอที่นี่คือคณะ
อืม
IT Ladkrabang ครับน้อง
อ๋อ
ไป
ไอ้นู่นนะ
น้องเป็นหึ
ไอ้นู่นคือคณะ IT Ladkrabang
ไม่ใช่ตรงนี้
อ๋อโอเคแล้วมันเป็นยังไงพี่
มาเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปดูจากข้างนอกก่อนเลยแล้วกันครับ
ข้างนอกเหรอพี่
ใช่ข้างนอกของเรานะมีที่ Food Center นะครับเป็นคณะหนึ่งที่มีอาหารโรงอาหารเป็นของตัวเอง
อ๋อ แล้วที่อื่นไม่มีเหรอพี่
ที่อื่นเนาะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่จักรวาลของเรามีไง
อ้าวพี่ อ่าโอเคมีก็มีพี่
มีก็มีมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูข้างในกันดีกว่า
อ่า
ซึ่ง มาเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปดูที่คณะ IT ของเราก่อนเลยนะครับ
เออพี่มันร้อนมากเลยคือข้างในมันจะร้อนอบอ้าวไหมอะพี่
ไม่เลยครับน้องเพราะคณะของเรานะเป็นคณะหนึ่งที่ติดแอร์ทั้งตึกเลยครับน้องแม้แต่ว่าใช่ติดแอร์ทั้งหมดเลยเวลาน้องเข้าห้องน้ำเนี่ย
ตึกแอร์
น้องเข้าห้องน้ำไปเนี่ยน้องยังแบบโอ้โห เย็นฉ่ำเลยมาถึงนั่นเลย
เนี่ย ค่าไฟปีเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอ้ยช่างมันแล้วเอาแล้วมันเย็นนะเย็นคือเย็นนะพี่เออเย็นคือเย็น
<laughs> ช่างมัน จริงจริงจริงครับน้องเอ้ยแต่ก่อนหน้านั้นเรามาดูที่ห้อง
อะไรพี่
common ก่อนนะครับน้องไปกัน
อ่า ไอ
นะครับน้องเราจะไปที่ห้อง co-working space กันต่อห้องนี้นะจะเป็นห้องที่มีคนทำงานด้วยกันแล้วน้องสามารถมาใช้ห้องที่นี่ได้ตั้งแต่
อ๋อ
ตอนไหนก็ได้เลยตั้งแต่เช้ายันถึงประมาณ2 ทุ่มนะครับซึ่งในห้องห้องนี้เนี่ยจะมี
โอ้
ที่นั่งเบาๆสบายแล้วก็มีทั้งแอร์เย็นๆแล้วก็ใช่แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตที่ให้น้องสามารถใช้ได้ด้วยแล้วก็
เอ้ย
ตรงเนี้ยจะแบบว่าเวลาตอนช่วงสอบเนี่ยเขาสามารถเปิดถึงยันเที่ยงคืนเลยนะครับน้อง
อ๋อแล้วข้างในมีไฟให้ใช้ไหมครับเนี่ย
มีครับมีแน่นอนสิครับ ต่อไปนะครับพี่จะพาน้องมาดูที่ห้อง auditorium ของเรานะครับน้อง
มันคือห้องอะไรครับพี่
ห้อง auditorium นะครับจะเป็นห้องที่แบบเอาไว้ทำการชุมนุมหรือกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งห้องของเรานะมีเก้าอี้เยอะมากเลยแล้วก็จะมีจอใหญ่ๆด้วยครับแล้วก็จะมีแอร์เย็นๆด้วย
โอ้ อ่าหลับสบาย
หลับสบาย
ไอ้เย็นหลับสบายแล้วอย่างนี้จะรู้เรื่องเหรอพี่
จริง รู้พี่เคยทั้งแบบว่าเข้าฌานมาก่อนนอนหลับไปด้วยฟังไปด้วยได้
รู้ได้ไง ก็คือหลับได้แล้วก็ฟังได้เข้าใจด้วยสอบได้
แน่นอน
ครับ
เยี่ยม
เยี่ยมเลยพี่คือแบบห้องนี้คือมันกว้างไปปะวะหรือแบบคือว่าจุกี่คนเนี่ยพี่
จุได้เยอะมากครับซึ่งพี่ไม่เคยทำแต่พี่รู้ว่ามันจุได้เยอะมากๆ
ถ้าพี่เขาผมนับนะ200ถึงไหม
น่าจะถึกนะ
200เหรอพี่
เยอะมากเพราะพี่เคยมาค่ายของ 2BIT จะมี
ใครอะไรวะ
อ๋อเป็นค่ายหนึ่งที่เราของเรานะครับเป็นคณะเราเปิดรับเพื่อที่จะให้น้องๆได้มาทำกิจกรรมกัน
กิจกรรมอะไรพี่
เป็นกิจกรรมเพื่อที่จะให้น้องๆที่มีความฝันอยากจะเข้า IT Ladkrabang ของเรานะครับมาทำกิจกรรมเพื่อจะเอาไปเข้าสู่ portfolio ของเรานั่นเอง
อ่า โอเคพี่เรามานั่งกันสักหน่อยเถอะ
ได้
เดินหน้าคณะก็ว่าแอร์เย็นเลยนะเจอที่นี่นี่หลับ
หลับเลย
หลับเลยคือแอร์เขาเย็นมาก
จริงถ้าปิดไฟนี่คือแบบเรียบร้อยจากใจเลย
จากใจจริงๆครับ
จริงครับจริงครับน้อง
หลับ
คณะของไอทีนี่มันดีมากๆจริงๆนะของลาดกระบัง
ใช่ เห็นแล้วนี่มันดีแต่ว่า
พี่มีความคิดบ้างดีเนี่ย
ไม่เอา ไม่เอา ผมยอมก็ได้
ในที่คณะของพี่เนี่ยมีห้องบรรยายที่ดีมากอาจารย์นะเขาสอนตรงบริเวณกระดานนะเขาจะพูดถึงเรื่องต่างๆหรือไม่ก็เกี่ยวกับเนื้อหาของการเรียนใช่ไหมล่ะ
ครับครับครับ
ซึ่ง ห้องเราบรรจุได้หลายคนแล้วก็มีห้องที่น่าฟังและการเลคเชอร์ที่ดีแล้วมีแอร์
อ๋อ
สำคัญคือมีแอร์
อ่า
แล้วก็มีโปรเจคเตอร์ตรงนั้น
เออครับครับ
ซึ่งเป็นแล้วก็บรรยากาศตรงนั้นที่มีดีมากพี่ชอบแอบหลับอยู่ตรงนั้นมากเลย
โอ้โหพี่แอบกี่นาทีแล้ว
อืม
เออครับครับดีที่สุดนะครับพี่คือการพักผ่อนหย่อนใจนั่นเองครับพี่ครับครับ
ถูกต้องถูกต้อง
นี่คือสวัสดิการของคนที่เป็นเด็กไอทีนะครับ คือในแต่ละเทอมเราจะได้ปริ้นกันคนละ100แผ่นเป็นฟรีๆเลยนะ นี่เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู นี่ นี่นะนี่คือคอมที่เราใช้ปริ้นนะครับ แล้วก็หลังจากปริ้นเสร็จก็จะล็อกกระดาษไว้ตรงนี้
ต่อไปที่ที่พี่จะพาน้องไปดูนะครับก็จะเป็นห้องแลบนั่นเองซึ่งห้องแลบของเรานะครับจะมีคอมมากมายที่ให้น้องใช้ได้เยอะแยะเลยซึ่งเราจะมีห้องเซิร์ฟเวอร์ด้วยแต่ว่าเราจะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ
อ๋อนี่คือห้องแลบแล้วข้างในนี่มีแต่คอมพิวเตอร์อย่างเดียวเลยพี่
ใช่ครับซึ่งมันจะมีบางทีอาจารย์เขาอาจจะสอนเรื่องแบบ embedded system
ฮะ
สมองกลด้วยใช่ซึ่งอาจจะมีบอร์ดอะไรอย่างนี้ด้วยเชื่อมต่อด้วยแล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์ซึ่งเราจะมีระบบของเราในการทำโค้ดเขียนโค้ดต่างๆนั่นเองนะครับ
อ๋อ แล้วผมไปก็ผมโหลด Valorant ได้ไหมหรือว่า Minecraft อะไรทำนองนี้ได้ไหมพี่
พี่แอบหลบประจำอ่ะเฮ้ยไม่ใช่อ่ะล้อเล่นไม่ได้นะครับ
ใครเชื่อผมได้เหรอพี่
ก็จะมีห้องฟ้านะครับสามารถไปปรึกษาเขาได้ในแล้วก็จะมีรุ่นพี่อื่นๆมาคอยช่วยน้องๆอยู่นะครับซึ่งเขาจะมารออยู่ที่ห้องฟ้าคอยเป็นที่ปรึกษาให้น้องเกี่ยวกับหลักสูตรของเรานั่นเองนะครับ
ห้องฟ้าคือที่กับที่สอนรายวิชาป่ะพี่
เออ ใช่ใช่ใช่ครับน้อง เอ้ยใจเย็นใจเย็นนะ
เออ ก็คือเขาช่วยได้
ก็ใช่เขาสามารถแบบ
มีปัญหาช่วยได้
ปรึกษาสามารถปรึกษาหลักสูตรอันนี้ไม่น่าจะมีใครช่วยน้องก็ได้นะครับเข้าใจ
ยืมตังค์ช่วยได้ อ๋อโอเค